เคาะแล้วแจกเงินเกษตรกร 5,000 บาท 3 เดือน วงเงิน 1.35 แสนล้านบาท กระทรวงเกษตรเคาะแล้วแจกเงินให้กับเกษตรกร 5,000 บาท เป็นระยะเวลา 3 เดือน วงเงิน 1.35 แสนล้านบาท โอนผ่านบัญชีธนาคารธกส.เตรียมเสนอให้กับคกก.ผู้ได้รับผลกระทบโควิด 23 เมษายน วันที่ 22 เมษายน นายอนันต์ สุวรรณรัตน์ ปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยว่า เตรียมเสนอมาตรการเยียวยาเกษตรกร ตามจำนวนทะเบียน เกษตรกรที่ลงทะเบียนไว้กับกระทรวง เกษตรและสหกรณ์จำนวน 9 ล้านทะเบียน เกษตรกรวงเงิน 5,000 บาทเป็นระยะเวลา 3 เดือน หรือ 15,000 บาทต่อทะเบียนเกษตรกร โดยเตรียมเสนอต่อคณะกรรมการ การกำกับดูแล ผู้ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ที่มีปลัดกระทรวงการคลังเป็นประธาน ในวันที่ 23 เมษายนนี้ ซึ่ง มาตรการเยียวยาเกษตรกรคาดว่าจะใช้เงินประมาณ 135,000 ล้านบาท ผ่านบัญชีธนาคารเพื่อการเกษตร และสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.สำหรับการลงทะเบียนขอรับเงินเยียวยาผ่านเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกันมีการระบุว่า ผู้ที่ลงทะเบียนมากกว่า 10 ล้านคนเป็นเกษตรกรดังนั้นการหารือกับคณะกรรมการเมื่อสัปดาห์ก่อนได้ชี้แจงระบบการลงทะเบียนเกษตรกรว่าการลงทะเบียนผู้ที่เป็นเจ้าของทะเบียน ได้ลงชื่อลูกหลานเข้าไปด้วยทำให้ได้ 10 ล้านคน ระบบ AI ระบุว่ามีอาชีพเกษตรกรแต่ในจำนวนนั้นมีประมาณ 3-4 ล้านคนเท่านั้นที่เป็นเจ้าของทะเบียนเพื่อที่กระทรวงเกษตรจะช่วยเหลือเองดังนั้นอีกประมาณ 6-7 ล้านคน หากมีการอุทธรณ์หรือกระทรวงการคลังให้ทบทวนสิทธิ์กลุ่มนี้ต้องได้รับสิทธิ์เงินเยียวยา 5,000 บาทต่อเดือน ที่ผ่านมามีการมองว่าภาคเกษตรไม่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 แต่เมื่อประกาศพรก.ฉุกเฉิน กิจกรรมทุกอย่างหยุดชะงักลงการเก็บเกี่ยวก็ทำไม่ได้การนำผลผลิตออกมาขายเป็นไปได้ลำบาก หากพิจารณาโดยลึกแล้ว จะเห็นว่าเกษตรกรเป็นกลุ่มที่มีรายได้ต่ำกว่าเส้นความยากจนอยู่แล้ว หากไม่ได้รับการช่วยเหลือเลยก็จะไม่ เป็นธรรมเมื่อเทียบกับกลุ่มอาชีพอื่น ทั้งนี้เกษตรกรบางกลุ่มที่ ไปขึ้นทะเบียนในโครงการเราไม่ทิ้งกันแล้ว ถูกดีดออกจากบัญชีการช่วยเหลือนั้น กระทรวงเกษตรชี้แจงกับคณะกรรมการว่าควรเปิดโอกาส ให้กับเกษตรกรที่เป็นสมาชิกของครัวเรือนให้ทำการอุทธรณ์และรับเงิน 5,000 บาทดังกล่าว ในกรณีที่เกษตรกรกลุ่มนี้ได้ประกอบอาชีพค้าขายหรือขับแท็กซี่จริง ต่อไปนี้การช่วยเหลือของ กระทรวงเกษตรในมาตรการดังกล่าวจะช่วยเหลือตามรายทะเบียนที่มี 9-10 ล้านทะเบียนเท่านั้น ไม่นับเป็นรายซึ่งจะมีมากกว่า 16-17 ล้านคน แบ่งเป็นที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร 6.1 ล้านทะเบียน ประมงไม่เกิน 1 ล้านทะเบียน ปศุสัตว์ 3 ล้านทะเบียน ซึ่ง จะอัปเดตทุกรอบการผลิต นายอนันต์กล่าวอีกว่าการช่วยเหลือดังกล่าวเป็นภาวะที่ได้รับผลกระทบจากโควิด -19 เท่านั้น ไม่เกี่ยวกับการประกันรายได้เกษตรกร ทั้งชาวสวนปาล์ม ยาง ข้าว มันสำปะหลัง ซึ่งยังเดินหน้าตามการประกันรายได้ต่อไป นอกจากนี้เกษตรกรอาจได้รับ มาตรการฟื้นฟูเพิ่ม ในกรณีที่ ผลผลิตได้รับความเสียหายจากภัยธรรมชาติและอื่นๆ ที่เป็นมาตรการช่วยเหลือปกติตามสถานการณ์ เปิด 3 สถานะ ใครมีสิทธิ์ได้รับเงิน 5,000 บาทบ้างเช็คเลย จากที่กระทรวงการคลังได้เปิดให้ลงทะเบียนเพื่อรับเงินเยียวยา 5,000 บาทจำนวน 3 เดือน ทว่ามีหลายคนที่ตกเกณฑ์นะครับ เราไม่ทิ้งกัน จนต้องยื่นอุทธรณ์เมื่อวันที่ 20 เมษายนที่ผ่านมา ล่าสุด 22 เมษายน 2563 นายลวรณแสงสนิทผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลัง หรือสสค.ในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้ออกมาพูดถึงเรื่องนี้ ทั้งนี้นะครับ ลงทะเบียนเราไม่ทิ้งกันมีทั้งหมดกว่า 28 ล้านคนนะครับ แต่หากคนที่ลงทะเบียนซ้ำซ้อน จะเหลืออยู่ที่ 23.5 ล้านคน และมีคนที่ผ่านเกณฑ์ ผ่านฐานข้อมูลนะครับกรมการปกครองอีก 21.1 ล้านคนไม่ผ่านฐานข้อมูลอีก 1.8 ล้านคน อยู่ระหว่างการพิจารณา 600,000 คนในจำนวน 21.1 ล้านคน สามารถแบ่งเป็นคนที่มีสิทธิ์หรือไม่มีสิทธิ์ได้รับเงินเยียวยาโควิด -19 ได้ดังต่อไปนี้ กลุ่มที่ 1 คือกลุ่มสีเขียว 4.2 ล้านคน กลุ่มนี้คือกลุ่มคนที่ผ่านเกณฑ์และได้รับเงินไปแล้วกว่า 3.2 ล้านคนนะครับ ตั้งแต่วันที่ 8 เมษายนที่ผ่านมา ซึ่งกระทรวงการคลังนะครับจะมีการทยอยโอนเงินทุกวันนะครับ โดยคาดว่าอีก 1 ล้านคนจะได้รับเงินในสัปดาห์นี้ กลุ่มที่2นะครับจะเป็นกลุ่มสีเทา 6.3 ล้านคน คนกลุ่มนี้คือคนกลุ่มที่ทางกระทรวงการคลังนะครับขอข้อมูลเพิ่มเติมมี 4.4 ล้านคนที่เข้าไปกรอกข้อมูลแล้ว เหลืออีก 1.9 ล้านคนที่ยังไม่กรอกข้อมูล ซึ่งคนกลุ่มนี้อาจจะถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีเขียวผ่านเกณฑ์หรือกลุ่มสีแดงไม่ผ่านเกณฑ์ก็ได้ และนะครับหากท่านถูกปัดไปเป็นกลุ่มสีแดง ท่านจะสามารถขอทบทวนสิทธิ์ได้ดังนั้น หากท่านยังไม่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติม และแนะนำให้รีบไปกรอกข้อมูลโดยด่วนเลยนะครับ อย่างไรก็ตามการทบทวนสิทธินั้น อาจจะมีเจ้าหน้าที่ที่ลงพื้นที่ไปตรวจสถานที่ทำงานจริงของท่าน แนะนำให้ท่านเตรียมหลักฐานการประกอบวิชาชีพไว้ด้วยนะครับ ให้พร้อม
ข่าวดีมาอีกแล้วประชาชนที่ทบทวนสิทธิ์ เฮ คลัง พร้อมจ่ายทุกคนหากผ่านเกณฑ์ คนลงทะเบียนทบทวนสิทธิ์ มีสิทธิ์เฮ คลังพร้อมจ่ายทุกคนหากผ่านเกณฑ์ ตอนนี้มีคนได้รับเงินเยียวยา 5,000 บาทแล้ว มากกว่า 4.2 ล้านราย ความคืบหน้าล่าสุด จากกรณีแจกเงินเยียวยา 5,000 บาท นายลวรณแสงสนิท ผู้อำนวยการสำนักงานเศรษฐกิจการคลังในฐานะโฆษกกระทรวงการคลังได้เปิดเผยว่า ขณะนี้มีผู้ลงทะเบียนรับเงินเยียวยาแล้วกว่า 28 ล้านคน โดยผู้ที่ผ่านเกณฑ์ได้เงินเยียวยาไปแล้ว 4.2 ล้านคน กระทรวงการคลังจะเร่งโอนเงินเยียวยาต่อเนื่อง ทุกวันทำงาน ไม่เว้นแม้กระทั่งกลุ่มที่ขอทบทวนสิทธิ์ หากทีมงานลงพื้นที่แล้วพบว่าได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นและประกอบอาชีพจริง ตามที่ลงทะเบียนขอทบทวนสิทธิ์ไว้ ทางกระทรวงก็จะเปลี่ยนสถานะให้เป็นกลุ่มที่ผ่านเกณฑ์ต่อไป โดยรัฐบาลไม่ได้มีการกำหนดตัวเลขสุดท้าย ว่าจำนวนผู้ที่ผ่านเกณฑ์นั้นต้องมีมากหรือน้อยเท่าไหร่ ถ้าคุณสมบัติผ่านหลักเกณฑ์ที่รัฐบาลกำหนดไว้ รัฐบาลพร้อมที่จะจ่ายเยียวยา ช่วยเหลือทุกคนที่ได้รับความเดือดร้อน ข่าวดีไปแล้วค่ะ เรามาดูกันว่าถ้าเราไม่ทิ้งกันสถานะค้าง อยู่ระหว่างการตรวจสอบจะต้องทำยังไง เมื่อไหร่จะได้ 5,000 มีคำตอบในนี้มาฟังกันเลยค่ะ คลังแจงคำถามคาใจเงินเยียวยา 5,000 บาท www เราไม่ทิ้งกัน .com ถ้าสถานะค้างอยู่ระหว่างการตรวจสอบแบบนี้ จะได้เงินหรือไม่ แล้วรอนานแล้วจะทำยังไงต่อ เชื่อว่าหลายคนที่ลงทะเบียนรับเงินเยียวยา 5,000 บาท จาก www เราไม่ทิ้งกัน .com กำลังรออย่างใจจดใจจ่อว่าเมื่อไหร่เงินเยียวยาโควิด-19 จะเข้าบัญชีสักที บางคนก็ตรวจสอบสถานะ ค้างอยู่ที่สถานะเดิมตั้งแต่หลังลงทะเบียนคือ อยู่ระหว่างการตรวจสอบ ส่วนคนที่นำส่งข้อมูลเพิ่มเติมไปแล้ว ก็ค้างอยู่ที่สถานะ อยู่ระหว่างการตรวจสอบข้อมูลที่นำส่งเพิ่ม แล้วแบบนี้เมื่อไหร่เราถึงจะได้เงิน ต้องรออีกนานแค่ไหน ล่าสุดเมื่อวันที่ 21 เมษายน สำนักงานเศรษฐกิจการคลัง ได้ไขข้อสงสัยของประชาชนแล้วว่า หากสถานะอยู่ระหว่างตรวจสอบ ต้องทำอย่างไรต่อไป จะได้เงินเยียวยาโควิด-19 หรือไม่ ทำไมตรวจสอบนานขนาดนี้ ตามมาดูกันเลย 1. ลงทะเบียนตั้งแต่ 28 มีนาคม สถานะยังรอการตรวจสอบ ไม่บอกเลยว่าต้องทำอย่างไรต่อไป กรณีผู้ลงทะเบียนตรวจสอบสถานะผ่านทางเว็บไซต์เราไม่ทิ้งกัน และปรากฏสถานะว่า